สวัสดีครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ เอาละครับวันนี้มาอยู่ที่สวนมะม่วงที่เลี้ยงต่อหลวงไว้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศดูบรรยากาศ อ้าว นี่เป็นสวนมะม่วงของ หนึ่งในทีมงานที่เลี้ยงต่อด้วยกันนะครับ นี่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ <laughs> บนบ้านเนาะทำเลโอ้โหที่นอนหลับ อ่าเดี๋ยววันนี้ครับ ใกล้ถึงกำหนดจะขุดต่อแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตรังต่อนะครับ พร้อมขุดขนาดแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูรังต่อกันดีกว่าครับ นะครับตะกี้ผมขึ้นไป ยืนถ่ายบน นั่นนะครับ วิวดีกว่าครับ <laughs> สวนมะม่วง อ้าวครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรังต่อหลวงกันดีกว่าครับ นี่ตอนนี้ครบกำหนด ประมาณเกือบสี่เดือนนะครับ ก็ถึงอายุมันเต็มที่พร้อมขุดแล้วนะครับ เข้ามาอาจจะ ลกๆอุกๆหน่อย สุ่มอยู่ในนะครับเลี้ยงไว้นอก ได้ครับทาง ต่อหลวงนะครับเราต้องเลี้ยงอยู่ใกล้ๆสวนของเราเนาะแต่ก็ต้องห่างไกลจากบ้านคนนะครับ เพราะมันค่อนข้างอันตรายเนาะ โอ้ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อย ได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดภารกิจซ่อมแซมโรงเพาะผักเนาะ ต่อ เลี้ยงต่อหลวงนี่ก็ ตั้งแต่คลิปที่เอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็อัปเดตได้หนึ่งเดือนเนาะอาจารย์ฮั่นมาก็ไม่ได้มาทำคลิปต่อหลวงให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับ นี่ครับมารอบนี้ก็คือ มาดู ตอนพร้อมจะขุดเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ มามาดูกันครับ อ้าว ต่อหลวงอายุแก่เต็มที่แล้วนะครับ เกือบสี่เดือนแล้วครับผมพร้อมขุด อ๋อนี่ อืม เนี่ยแฝงหมวกออกมาเต็มแล้วนะครับ ผมต้องอยู่ไกลๆนะเนี่ยเสียว ดินขี้ข่อยมันเริ่มแตกอีกครับเพราะว่าแม่มัน ต่องานนะครับมันมันบะขนแล้วเนาะมันคือมัน รังมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ โอ้โหน่ากลัวตัวมกจิกุงจิกุงนะครับ นะครับยังได้ก็ขอติดตามวันขุดนะครับ เร็วๆนี้แน่นอน ดูแม่มันครับดูดูกำ ดูน่ากลัว <laughs> เสียวนะครับ คุณผู้ชมคอยลุ้นนะครับว่าหลังนี้จะได้ ไข่มันเนาะ กี่กิโลนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมก่อนนะครับรอลุ้นคลิป หน้านะครับขุดแน่นอนขอติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ